สวัสดีครับ หลายคนน่าจะเห็นข่าวผลประกอบการล่าสุดของ Oracle แล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวเลขเนี่ยน่าทึ่งมาก จนทั้งวงการต้องหันกลับมามองเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากลยุทธ์เบื้องหลังที่ทำให้ Oracle เติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ 523,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขมันมหาศาลมากใช่ไหมครับ และคำถามคือตัวเลขนี้มันคืออะไร สิ่งนี้เรียกว่า remaining performance obligation หรือ RPO ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือมูลค่ารวมของสัญญาที่ลูกค้าเซ็นไว้แล้ว แต่ Oracle ยังไม่ได้ส่งมอบบริการนั่นเองครับ นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนกับยอดจองร้านอาหารล่วงหน้า ที่การันตีรายได้ในอนาคตแล้ว แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ RPO ของ Oracle ไม่ใช่แค่โตธรรมดานะครับ แต่มันพุ่งขึ้นมาถึง 438%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 438%เป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อมาก ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มส่วนแรกกันเลย การเติบโตที่มันดูน่าตกใจขนาดนี้เนี่ย มันมาจากตรงไหนกันแน่ ดูจากกราฟนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ การเติบโตส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฝั่ง Cloud Infrastructure หรือ IaaS ที่โตขึ้นมาถึง 68%เลยทีเดียว ในขณะที่ฝั่งแอปพลิเคชันหรือ SaaS โตแค่ 11%ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด ต่อกันที่ส่วนที่ 2 นะครับ การปรับเปลี่ยนที่ดูแล้วน่าแปลกใจมาก คือตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวเริ่มจะซับซ้อนขึ้น แล้วก็น่าสนใจขึ้นเยอะเลย ก็ในเมื่อความต้องการ Infrastructure มันพุ่งสูงขนาดนี้ ทำไมอยู่ๆ Oracle ถึงตัดสินใจขายบริษัทชิป AI ของตัวเองอย่าง Ampere ล่ะครับ ฟังดูมันขัดขัดๆกันใช่ไหมครับ เรื่องนี้ Larry Ellison ประธานและ CTO ของ Oracle เขาออกมาตอบเองเลยครับว่า Oracle ขาย Ampere เพราะเราไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องทางยุทธศาสตร์สำหรับเราอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เรามุ่งมั่นในนโยบายความเป็นกลางด้านชิป ซึ่งเราจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับซัพพลายเออร์ CPU และ GPU ทั้งหมดของเรา เนี่ยแหละครับคือ keyword แรกความเป็นกลางด้านชิป มาถึงส่วนที่ 3 กันครับ หลักการแห่งความเป็นกลาง เราจะมาเจาะลึกกันว่าเสาหลักต้นแรกในกลยุทธ์ใหม่ของ Oracle เนี่ยมันคืออะไร แล้วกลยุทธ์นี้มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องชิปนะครับ มันขยายไปสู่แนวคิดที่ใหญ่กว่านั้นอีก นั่นก็คือความเป็นกลางทางคลาวด์ เอ๊ะแล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ย กลยุทธ์ความเป็นกลางทางคลาวด์ของ Oracle นี่คือการทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ คือแทนที่จะสู้กับคู่แข่ง เขากลับเอา Data Center ของตัวเอง 72 แห่ง ไปตั้งอยู่ข้างในคลาวด์ของคู่แข่งซะเลย ทั้งใน Amazon Google แล้วก็ Microsoft CEO ของ Oracle Clay Magouyrk ก็อธิบายไว้ชัดเจนเลยครับว่า เรามุ่งมั่นในความเป็นกลางทางคลาวด์เพราะเราเชื่อว่าลูกค้าควรจะรันฐานข้อมูล Oracle ในคลาวด์ไหนก็ได้ที่พวกเขาเลือก พูดง่ายๆก็คือไปอยู่ในทุกที่ที่ลูกค้าอยู่นั่นเองครับ และเขาก็ย้ำว่ากลยุทธ์นี้มัน work มาก ๆ แล้วมัน work ขนาดไหนน่ะล่ะครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ธุรกิจฐานข้อมูลแบบ Multi Cloud ของ Oracle โตขึ้นถึง 817%ในไตรมาสเดียว นี่คือข้อพิสูจน์แบบชัดๆ เลยว่ากลยุทธ์นี้มันประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายจริง ๆ ไปต่อกันที่ส่วนที่ 4 นะครับ การเดิมพันกับ AI ในทุกที่ ซึ่งนี่ก็คือเสาหลักต้นที่ 2 ของกลยุทธ์ ที่ต่อยอดมาจากเรื่องความเป็นกลางเมื่อกี้นี้เลยครับ คือเป้าหมายสูงสุดของ Oracle เนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้บริการ Infrastructure นะครับ แต่เป็นการเอา AI ไปฝังไว้ในซอฟต์แวร์ทุกระดับของบริษัทเลย ผู้บริหารเขาบอกว่าโอกาสที่ใหญ่กว่าคือการฝัง AI ลงในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และ Oracle อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนใครที่จะทำสิ่งนี้ได้ และนี่คือซอฟต์แวร์ 3 ชั้นที่ว่าครับ คือเขาจะฝัง AI เข้าไปตั้งแต่ระดับ Data Center ระดับ Database ไปจนถึงระดับแอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันเลย จะเห็นได้เลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศ AI ที่ครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว เราจะมาปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของกลยุทธ์ที่น่าทึ่งของ Oracle ครับ ถ้าจะให้สรุปสูตรสำเร็จของ Oracle ทั้งหมดเนี่ย มันก็มีแค่ 3 ข้อง่ายๆ เลยครับ 1. คือเป็นกลางเรื่องชิป จะได้ใช้ชิปของใครก็ได้ 2. คือเป็นกลางเรื่อง Cloud เพื่อที่จะไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหนก็ได้ และ 3. คือฝัง AI ในทุกที่ คือเอา AI เข้าไปอยู่ในซอฟต์แวร์ทุกชั้นของตัวเอง ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้ว Oracle กำลังพยายามสร้างตัวเองให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นกลางและจำเป็น ที่ใคร ๆ ก็ขาดไม่ได้สำหรับโลกธุรกิจและ AI ในอนาคต นี่คือภาพใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง และอาจจะเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญของวงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ครับ